สาระสินเชื่อในวันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อเงินก้อนนะครับที่แบรนด์นี้นะครับยี่ห้อนี้ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับเขาไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เท่าไหร่นะครับจึงมีคนรู้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเป็นสินเชื่อเงินก้อนนะครับ Nano Finance นะครับยี่ห้อ Star Money นะครับที่เขาโฆษณาไว้นะครับว่าอาชีพไหนก็กู้ได้นะครับกับ Star Money สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพครับเป็นสินเชื่อเงินก้อน Nano Finance นะครับที่ให้วงเงินสูงสุดนะครับ สามหมื่น บาทและสามารถผ่อนนานสุดนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ แล้วก็ค่างวดเริ่มต้นนะครับเขาบอกอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทครับ และสินเชื่อตัวนี้นะครับเขาบอกว่าไม่ต้องค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาฟังในคลิปนี้นะครับว่า Star Money เขาคือใครนะครับเขามีสินเชื่ออะไรให้บริการบ้างนะครับ แล้วเจ้าสินเชื่อเงินก้อน Nano Finance ที่พูดไปเนี่ยโอ้โหจุดเด่นมากมายเลยนะครับผมเนื้อหามันเป็นยังไง สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและอย่างที่เกริ่นไว้นะครับวันนี้เราจะพูดถึงสินเชื่อนะครับยี่ห้อ Star Money ครับผม Star Money เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนะครับแต่เรารีเช็คแล้วนะครับเขาเปิดดำเนินการจริงแล้วก็ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยี่ห้อนี้ครับยังไงเรามาทำความรู้จัก Star Money กันนิดนึงนะครับว่าเขาคือใครนะครับตอนนี้บริษัท Star Money จำกัดนะครับเป็นมหาชนแล้วนะครับฉะนั้นความน่าเชื่อถือนี่สูงมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นบริษัทในเครือธนาธิวัฒน์นะครับผู้นำในการจัดจำหน่ายนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับแล้วก็ยังเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถนะครับประกันรถนะครับทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับแล้วก็รถยนต์เพื่อการพาณิชย์นะครับรถเพื่อใช้ในการเกษตรโอ้โหหลากหลายเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านและที่ดินนะครับเพื่อลูกค้าทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับผมรวมไปถึงนายหน้าประกันภัยวินาศภัยทุกประเภทด้วยนะครับผมและสำนักงานใหญ่นะครับของบริษัท Star Money จำกัดมหาชนนะครับผมเห็นแล้วนะครับในเว็บไซต์นี้เขาบอกว่าอยู่ที่ระยองนะครับแต่ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะครับเรา recheck กับเขาแล้วนะครับเขาให้บริการสินเชื่อนะครับหลายสาขาครอบคลุมทั่วประเทศเลยครับ แล้วต่อมานะครับเรามาดูนะครับว่า Star Money เนี่ยเขาให้บริการสินเชื่ออะไรบ้างกันดีกว่าครับอย่างแรกนะครับ Star Money เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับภายในบ้านนะครับผมทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับผมหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับรวมถึงพวกคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนรถจักรยานยนต์นะครับมีสาขาทั้งสิ้นที่จำหน่ายนะครับเก้าสิบสามสาขานะครับกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆนะครับเท่ากับว่าอย่างแรกเลยนะครับเขาให้บริการนะครับจำหน่ายสินค้าอย่างที่บอกไปเนี่ยแบบเงินสดนะครับหรือจะเป็นเงินผ่อนก็คือสินค้าเช่าซื้อผ่อนชำระก็ได้นะครับแล้วถัดมานะครับในสินเชื่อหลักๆของเขาก็จะมีสินเชื่อรถยนต์นะครับสินเชื่อรถยนต์นี้เขาบอกว่าเขารับจัดไฟแนนซ์รถยนต์นะครับให้วงเงินสูงเลือกระยะเวลาผ่อนได้นะครับแนะนำรถของเรานะครับมาประเมินราคานะครับพร้อมบัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็เล่มรถยนต์ตัวจริงนะครับ มาทำสัญญาวันเดียวรับเงินกลับบ้านได้เลยนะครับ ได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะรถ เอส ยู วี หรือรถตู้นะครับ และนี่ก็เป็นในเรื่องของสินเชื่อรถยนต์นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็เป็นสินเชื่อรถจักรยานยนต์หรือสินเชื่อมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ ก็คล้ายๆสินเชื่อรถยนต์เมื่อกี้เลยนะครับ เขารับจัดไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์โดยไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนให้ยุ่งยากครับ และถัดมานะครับยังมีสินเชื่อรถเพื่อการเกษตรด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือเขารับจัดไฟแนนซ์รถขนาดใหญ่นะครับ รถเพื่อการเกษตร อนุมัติง่ายรับเงินไว ให้วงเงินทั้งระยะสั้นและระยะยาว สามารถนำรถของคุณนะครับเข้าไปประเมินราคานะครับ พร้อมเอกสารตัวจริงต่างๆนะครับ หรือรูปภาพแสดงการประกอบธุรกิจนะครับ แล้วก็สามารถรับเงินกลับบ้านได้ภายในวันเดียวนะครับ แบบเร็วสุดนะครับ ในหัวข้อสินเชื่อตัวนี้เขาจะรับพวกรถไถหรือรถแทรกเตอร์นี่เองนะครับและถัดมานะครับสินเชื่อรถเพื่อการพาณิชย์ ในข้อนี้นะครับเขาจะหมายถึงพวกรถบรรทุกหรือรถบัสนะครับผมที่ใช้เชิงพาณิชย์นี่แหละครับเขาก็รับจัดไฟแนนซ์นะครับทั้งบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้ครับและถัดมานะครับมีสินเชื่อที่ดินอีกครับตัวนี้เขาบอกให้บริการสินเชื่อโฉนดที่ดิน และก็จำนองที่ดินนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา เลือกระยะเวลาผ่อนได้นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำแต่ตัวนี้นะครับใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมของสินเชื่อที่ดินเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ Star Money ทุกสาขาได้เลยนะครับ แล้วสินเชื่อตัวสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือสินเชื่อ Nano Finance เองนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์แบบโจ่งแจ้งเท่าไหร่นะครับแต่เผอิญนะครับเราต้องหาข้อมูลใหม่ๆเพื่อมาตอบโจทย์ผู้ชมมากขึ้นเนี่ยแล้วเผอิญไปเจอสินเชื่อ Nano Finance ข้อมูลตรงนี้เข้าให้นะครับก็จะตามสไลด์นี้เลยนะครับตัวนี้เขาบอกอาชีพไหนก็กู้ได้กับ Star Money นะครับสินเชื่อ Nano Finance ของเขาก็คือสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพนั่นเองครับตัวนี้ถ้าเขาอนุมัตินะก็คืออนุมัติมาเป็นเงินก้อนวงเงินก้อนให้เรานี่แหละครับวงเงินสูงสุด สามหมื่น บาทครับโดยที่งวดผ่อนนะจะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด งวดนะครับตามเงื่อนไขเขานะครับถ้างวดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนแล้วก็ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับตัวนี้เรารีเช็คมาแล้วว่าเขาก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันนะครับแต่ทั้งนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมานะครับคุณจะกู้สินเชื่อเขาจะปล่อยสินเชื่อตัวนี้ให้คุณได้นะครับต้องมีเงื่อนไขครับก็คือว่าคุณจะต้องเป็นลูกค้าเก่าของ Star Money มีสินเชื่อตัวใดตัวหนึ่งของ Star Money อยู่แล้วไอตัวที่เราพูดไปข้างต้นนี่แหละครับผมสินเชื่อตัวนี้ Nano Finance นะครับก็สามารถสมัครได้เลยที่ Star Money ทุกสาขานะครับ แล้วบริการสุดท้ายนะครับที่ Star Money เขามีก็เกี่ยวกับเรื่องการประกันภัยต่างๆนะครับเพราะเขาถือเป็นโบรกเกอร์ประกันวินาศภัยด้วยนะครับครอบคลุมทั้งประกันภัยรถยนต์ประกันอัคคีภัยประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพประกันการเดินทางจากบริษัทประกันภัยชั้นนำต่างๆนะครับโอ้โหครอบคลุมมากเลยนะครับกับการให้บริการของบริษัท Star Money จำกัดมหาชนเขานะครับแต่อย่างว่านะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับพูดถึงในเรื่องของสินเชื่อต่างๆที่ Star Money เขามีเมื่อกี้นะครับผม ผมดูแล้วฟังแล้วนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับสินเชื่อของเมืองไทยแคปิตอลนี่แหละครับผมเห็นไหมมันจะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถจำนำทะเบียนรถอะไรพวกนี้ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถเพื่อการเกษตร แล้วก็สินเชื่อเงินก้อน เพราะสินเชื่อเงินก้อนนาโนไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้ถามว่าเมืองไทยแคปิตอลเขามีไหมเขาก็มีนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าเท่านั้นเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีสินเชื่อผ่อนของคล้ายๆกันอีกนะครับผมแล้วถ้าใครสนใจนะครับบริการต่างๆของ Star Money ที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนนะครับที่หน้าเว็บไซต์ของ Star Money เขานะครับหรือสามารถโทรสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า สาม เก้า เก้า แปด แปด ครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้คุณรู้จัก Star Money มากขึ้นนะครับว่าเขามีสินเชื่ออะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อย่าไป search หรือกดค้นหาแบบโดนมิจฉาชีพหลอกเอานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ชมช่องนี้ของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ